โอเคครับทุกคนตอนนี้ สวัสดีทุกคนด้วยครับ ตอนนี้อยู่กับผม ZxosGamer ครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยขอมอบก่อน ตอนนี้อยู่กันในเกมก็ SniperGhostWarrior นั่นเองครับ ตอนนี้อยู่ในภารกิจของ ภารกิจที่3นะครับ เราจะทำการ หลบหนีจากจุดนี้นะครับ โดยห้ามฆ่าใครก็ตามนะครับ เพราะว่า ภารกิจนี้ถ้าเกิดมีการฆ่าคนเนี่ย ภารกิจจะล้มเหลวทันทีครับ ผมเลยต้อง ค่อยๆย่องนะครับ แล้วไก่ด้านหน้ามันก็ จะ Facebook ดังอีก เดี๋ยวมันได้ยิน อู้ ไก่ปาไปไก่ตาย อู้ ไก่ลอย ไก่ลอยเลยทีเดียว มีด ขอมีดคืนครับไก่ อย่านะ อย่าเห็นเชียวนะ ไก่ไก่ไก่
¿Visto a la chica de Vázquez?
ไก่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 ยิงแม่งยิงแม่ง
Diablo, sí.
เรียบร้อย เก็บไก่เรียบร้อย
Yo no lo llamaría suerte.
ได้คืนเปล่าเยี่ยม โอเค ตรงนี้มันได้ยินจากเสียงนะครับ มีคุยตรงนี้ เราต้องเลาะตรงนี้ไปครับ เลาะไป ดึบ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 ไป หวังว่าคงไม่เห็นนะ ยาสูงขนาดเนี้ย เข้าตรงนี้ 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 ตรงนี้ถ้าไฟใส่อาจจะแย่หน่อยครับ แต่ไม่เป็นไร เพื่อการ เฮ้ย ได้ยินเสียงคน โอ้ย เกือบไป เกือบไป ไปยัง โอเค เชื่อมันไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว ผมคงไม่หันมานะ อย่านะ อย่าเชียวนะ โอเค ตรงนี้สุดทางแล้วครับ เดี๋ยวเราดูก่อนว่าไอ้นี่มันจะ อะไรหรือเปล่า จะอะไรไหม ไม่แล้วใช่ป่ะ วิ่งแม่งเดินมา เดินมา เห็นหรือเปล่าวะ เห็นเปล่าวะ เห็นไหม อุ้ย อุ้ย ชิบหาย
Mission, I repeat, abort mission, we lost him.
ชิบหายครับ เฟลเลย เอาใหม่ครับ stealth ต้อง stealth ชึบ อันนี้ต้องไวครับ ต้องค่อนข้างไวพอสมควรเลย ไก่ มอบแล้ว ปึ๊บ โอเค ดึบดึบไปครับ ดึบ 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 เดี๋ยวต้องรอมันไปทางโน้นก่อนนะครับ ตรงเนี้ย ผมผ่าน จะว่าไงดี ไม่ใช่ผ่านสิ ไม่ผ่านตรงนี้หลายรอบมาก อย่างยกตัวอย่าง ตรงเมื่อกี้เป็นต้นนะครับ เดี๋ยว เช็คก่อน อยู่ไหนวะ ยังไม่เห็นเลย เดี๋ยววะ ดึบดึบดึบไปก่อน ดึบดึบดึบ รีบไป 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 เฮ้ย ได้ยินเสียง ได้ยินเสียง อุ้ย ไอ้นี่ไง โอเค ไปละ ไปละ อย่าหันมานะ อย่าหันมานะ วิ่งแล้วครับ วิ่ง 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 อุ้ย ผ่านอยู่ ผ่านอยู่ โอเค เท่าที่จำได้ตรงนี้เหมือนจะมีนั่นไง สวัสดีจ้า ตรงนี้มีอยู่2คนนะ เอ้ย 2หรือ3สักคนเนี่ย ตรงนี้ครับ เล็งก่อน ฟโล โอเค ยิงหน้าฟันไป1ตัว ไอ้นั่นก็จะ เดินมาหรือเปล่า ตรงนี้เก็บ คนไปแล้วหนึ่งตัว ตรงนู้นอย่าเพิ่งเก็บนะครับ เดี๋ยวจำได้ว่ามันมีตรงนี้อีกหนึ่งตัวนี่เห็นเดินไปอยู่ ค่อยๆลง ค่อยๆลง ค่อยๆลงน้ำ ค่อยๆ เบาๆ ช้าๆ โอเค น่าจะทางสะดวกนะครับ ฟ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มองกันมองกัน อ๋อ ตรงนู้น มองหาพี่เธอหรือ หน้าหงาย นอนแป๊บ อีอี ไม่เห็น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ใครเห็น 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 ตรงนู้น ตรงนู้นเห็น โอเค ไม่เป็นไร เราอยู่ ใต้ท้องเรือครับ ไม่เห็น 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 ดึบๆไป ดึบๆไป ดึบไป เฮ้ย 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 มึงไอแรงเหลือเกิน โอเค ค่อยๆไป โอ้ย น้ำ เสียงดังขนาดนี้ได้ยินปะวะ ค่อยๆ ค่อยๆ เฮ้ย อย่านะ อย่านะ กูมีมีดนะ กูมีมีดนะ เอาไว้ก่อน ค่อยๆ
Razor 6-4, we have an unidentified convoy approaching you from the east.
ค่อยๆ อ๋อโอ้ย ตกใจ ตกใจ เฮ้ย
If possible, engage and report back. Stay low, stay sharp.
Got that, Mother 2. On my way.
ยิงปุ๊บเรียบร้อย พอหาเห็น บอกมีรถจิ๊บมา ก็นี่ไงหน้ากูเลยเนี่ย แฝดแล้วมีตัวไหน มาจากไหนไม่รู้ เดินลงมาสองตัว ใจหายใจคว่ำหมด แต่ไม่เป็นไรครับ ผม control มันได้ พี่เฟก control ได้ครับ ไปชึบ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  ดึบเข้าป่า ป่าคือพื้นที่ครับ ป่าคือพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์เราครับ โอเค ไปชึบ ตรงโน้นไม่มีใครเห็นใช่ป่ะ โอเค ไปต่อ ไปต่อ ข้ามฝั่ง ข้ามฝั่ง โอเค ตรงนี้ ชึบ พัดซีน ย่อง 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 เข้าไป เฮ้ย หวัดดี คอขาด เข้าข้างทาง
Mother 2, this is Razor 6-4. I got a visual on the convoy. 3 military vehicles packed with enemy soldiers. A transporter truck escorted by 2 jeeps.
มีรถ 3 คันนะ ครับ
The lead jeep is carrying what looks like high-ranking officers.
โอ้โห เห็นคนในรถไหมครับ ตาเหลือกเชีย
Roger that, Razor 6-4.
ตามึง ขาวซะ
Seems like something big is about to go down. Avoid contact, proceed as planned.
ตาขาวสวยดีนะ เดี๋ยวไม่ได้ลงดีเทลมากครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราให้อภัย เกมเก่าแล้ว เกมเก่าแล้ว อุ้ยอุ้ย เดี๋ยว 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 มีเสียงเดิน ไหนไหน อุ้ยอุ้ย อะไร
Overview 28 is 240 yards east from my current position.
โอ้มีตรงนู้น มี2 คน
Good work. Stay undetected and keep moving.
Stay under detect stay under detected นะครับ ห้ามให้เห็นตัว โอเค หมอบ
Todos estos años
นอนตรงนี้ก่อน เดี๋ยวคนมันเดินมาทางนี้ โอเค ไม่เห็นอะไรเลย ใบไม้ ใบบัวบก
Siempre que esté limpito.
ใบบัวบกออกไป
Buena suerte para limpiarlo cada 20 minutos en combate.
ออกไป โอเค ไปทางนู้นแล้ว ตรงนี้โอเคไหม
Es buena arma.
เคลียร์ไหม เคลียร์
Más del AK.
โอเคไปครับ ไปแล้วจ้า เอ้ย โอ้โห ตรงไหน ตรงไหน
Di lo que quieras, pero en todos estos años.
ตรงไหนวะ เมื่อกี้เห็นมีลูกศรอยู่ตรงนี้ ตรงไหน ไหนวะ เฮ้ย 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 โอ้โห มีเวรยาม2กลุ่มนะครับ เดินวน โอ้โห อย่างนี้ขนาดนี้เลย ตกน้ำ ว่ายน้ำได้เปล่า เฮ้ย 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 ใครเห็น ใครเห็น ไหนวะ ไหนวะ
Todos estos años que llevo con el AK, nunca me ha
ค่อยๆไปครับ ค่อยๆไป เกาะไอ้พวกนี้ไปครับ
Buena suerte para limpiarlo cada 20 minutos en combate.
ค่อยๆ ค่อยๆไปช้าๆ ช้าๆ ช้าๆ ไม่มี ไม่เห็นนะ ไม่เห็นนะโอเค
Es buena arma.
อุ้ย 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 เห็นหรือเปล่าวะ อุ้ย เกือบ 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 อุ้ย ตรงนี้ นี่ไง
Todos estos años.
ตรงนี้อย่าเพิ่ง ตรงนี้คาดว่าไม่ยิงดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยว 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 มันเดิน เฮ้ย 2คน เก็บเรียบร้อย เดินสวนกันพอดี ขอเก็บเลยแล้วกัน โอเค นั่งก่อน นั่งก่อน มีคนมาไหม มีคนไหม target เราอยู่ด้านบนนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อน ขึ้นไปทางนี้ได้ไหม เอา ขึ้นได้
Do not engage hostiles unless necessary.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้ย
I repeat, do not engage unless necessary.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย แดงแดง แดง
On my way.
มันเห็นหรือเปล่าวะ เฮ้ย หลบก่อน หลบเข้าข้างทางก่อน
Para limpiarlo cada 20 minutos en combate.
อุ้ย เห็น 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 อุ้ย ต้องรีบขึ้นไป วิ่ง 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 โอเค นั่งไปครับ นั่งไป เอ้ย จะล่วง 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 อุ้ย โอ้ ขึ้นไป ขึ้นไป เฮ้ย เฮ้ย อาชิว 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 เดี๋ยว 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 เล็ง เล็งให้แม่น หลับแป๊บหนึ่ง มีดเข้าซอกคอ มานี่ ขอมีด ขอมีดคืน ขอมีดคืน ตรึบ เรียบร้อย
Escucha.
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
No. Escúchame tú. No lo sabía.
ภาษาอะไรวะ
¿Cómo ibas a verlo? No, no me lo dijeron.
อะไร
Te juro por la tumba de mi madre.
ทำอะไร โทรหาเมีย
¿Qué?
อะไรเกย์
Debes estar loco para creerte esa mierda.
คู่เกย์อะ คู่เกย์อะได้
Ok, tranquilo.
เอาไปเลยเกย์ เอาไปเลยเกย์ แดกไปที่ขาเลย เรียบร้อย ยังไงต่อ โอเค แอล อะไร เอ้า นก นกน้อย นกน้อย อีแม่ง เออ นก อ้าว นกตายด้วย กูขอโทษ อ่ะ เอาคำ เอานี่ไป เป็นเสลัก อ่ะ เอากำ เก็บอีก อ่ะ เอาไป เสลัก กูให้ โอเค ขึ้นด้านบนครับ โอเค ขึ้นไลท์เฮาส์เรียบร้อย อย่าให้จอ ย่อง ย่อง มานี่ เอื้อ โดนปาดคอ สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น เอื้อ
In position. We got a clear view of the area.
โอเค
Delta 3 is nearly in position.
เข้า
The area is most likely under enemy sniper protection.
ประจำตำแหน่งเรียบร้อย ครับ
Locate and neutralize the hostile shooters.
Mother 2, if I use the AS-50, it'll alarm the hostile.
Roger that, Razor 6-4. Locate the shooters. Once you know their positions, we'll have the jets fly in low. That should cover your shots.
Copy that. I'm marking the targets.
อ๋อ โอเค ภารกิจก็คือ ให้เราเนี่ย snipe ตรงจุดนี้นะครับ แต่ว่าปืน เราบอกว่าปืน sniper ของเราเนี่ย ปืนค่อนข้างดังนะครับ เสร็จปุ๊บ หลังจากนี้เวลาถ้าเกิดมีสัญญาณจะยิงเนี่ย ทางเราจะขอสัญญาณ
I see him.
เขาเรียกว่าอะไรครับ เครื่องบินมาครับ เครื่องบินเจ็ต แล้วเสร็จปุ๊บทำให้เสียงดัง แล้วเสร็จปุ๊บสามารถ ดังพอที่จะกลบเสียงปืนได้ครับ โอเค ตรงนี้ 2 ตำแหน่ง
Located the snipers, bringing the birds.
โอเค
Roger, jets have an ETA of 1 minute. You'll have up to 10 seconds to take out the targets.
อีก 1 นาทีครับ 1 นาทีแล้วมีเวลา 10 วิสำหรับยิงเป้าหมายนี้ครับ เดี๋ยวจะให้สัญญาณมา โอ้โห ลม 20
You're green, shoot now!
เฮ้ย มาแล้วเสียง เอื้อ หัวทิ่มพื้น เอื้อ ตีลังกา <laughs> โอเค ตรงจุดโน้นนะครับ เดี๋ยวนั่งก่อน เพื่อความนิ่ง
You're green, shoot now!
เฮ้ย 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 ใจเย็นดี เอื้อ เข้าตัวไหม
This is Razor 6-4. It worked.
เรียบร้อย ล่วง
No one knew about the shots. We're good to go.
โอเค เรียบร้อย ครับ
Looks like a transaction. 3 heavily armed soldiers, 1 higher rank plus 1 civilian. He looks like a big fish.
ไอใส่ชุดสูท น่าจะเป็น
Delta 3 will have to break through this area. Razor 6-4, take down both the civilian and the higher rank. Delta 3, you engage from the ground.
Roger that.
Are we good to proceed, Razor 6-4?
Area looks clear.
มี
Make sure to stay frosty.
อีกทีมนึง นะครับ มีอีกทีม อ้าว เฮ้ย
Mother 2, this is Delta 3. We're under attack.
เกิดอะไรขึ้น
There's a sniper on the west end of the cliff. Need support.
อ้าวเฮ้ย เราต้องช่วยเพื่อนเราตรงนู้นนะครับ เอาไปเลยกระสุนสังหารระยะไกล เข้ามาเป็นภาพโฟลชั่นเข้าที่กกหู เฮ้ย
He's down.
เฮ้ย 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 เยอะไปนะ เยอะไปนะ เอาไป เอาไป แจก แจก แจกกระสุน อยู่ไหนมั่ง อยู่ไหนมั่ง ตรงไหน ตรงนี้ ตรงนี้ เข้าหัวใจเรียบร้อยครับ อ้าว แล้วไง เสร็จสิ้นภารกิจครับ อ้าว ภารกิจก็คือ เราทำภารกิจล้มเหลวนะครับ เป้าหมายสามารถหนีไม่ได้ เนื่องจากว่าอีกทีมนึงเนี่ย ดันไปเจออะไรสักอย่าง แล้วก็ ทำให้ภารกิจเราล้มเหลวครับ โอเคครับสำหรับ part นี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกด Subscribe Like และแชร์คลิปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผม zxos Gamer ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ